มาสิตำมากินนะเนาะ
มือพวกค่อยมืดลงมันน่ะเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วเนาะส่องแม่แอมกะตอนนี้เฮาก็ไปหาเลาะทำบุญไปอันส่องอันนี้ยังก็เฮ้ไปส่องเมฆ
ส่งตาปู
ไป อีหยังก็ส่องตาอูดตาอูดอีหยังไปมาเบิดแล้วค่ะบัดนี้สุดท้ายบทสรุปเรามาจบอยู่ที่พัทยาน้อยเขื่อนสิรินธร คนบ่มีเลย
ไปจำปาสัก
<laughs> คนบ่มีเลยเบิ่งยายจอยเบิ่งทุกคน ตอนนี้เราก็มานั่งสั่งกับข้าว
เปียกหมดได้หมองเขานั่งเขาเหรียญ
นะคะ ทุกคนมานั่งสั่งกับข้าวกินข้าวแลงค่ะ กินข้าวแลงแล้วก็กลับเลยมื้อฮอดเฮือนก็สิเดึกเติบคิดว่า หิวข้าวบ่ทางนี้เบิ่งแหน่นั่งใส่บ่ปากบ่ติง
เราก็พูดแล้ว
<laughs> อันนี้ก็นั่งใส่บ่ปากบ่ติงสองคนผัวเมียนั่งเฮียงกันเนี่ย <laughs> เบิ่งนะคะบรรยากาศดีดีเนาะยามแลงมา ยามแลงมาบรรยากาศก็ดีค่ะ ทุกคนน้ำก็ใสอยู่นะ
เอาซ้ำให้ ไปนั่งคนเด้อ
แต่ว่าเราก็นั่งแพสุดท้ายเลย โอ้ยสั่งกับข้าวเมื่อกี้เองกับข้าวมาแล้วค่ะ
เขา
เพราะว่ามันไม่มีคนแล้วเนาะมันค่ำแล้วแม่มันบ่มีคนแล้วก็เจ้าใกล้สิปิดร้านแล้วแต่ว่าเรามานั่งกินข้าวเนาะ
ย้ายออกไหม เอาแม่น้ำคือเก่าเนาะ
กับข้าวมาแล้วเราก็สั่งกับข้าวมาแล้วนะคะ
น้ำนี่นะ
อันนี้สาดคือเป็นจังซี่นะ
เอา
ยังอันนี้
ไปเลย
อันนี้
เอาตั้งน้ำ
เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
เผ็ดเผ็ดค่ะตายบ่เอาเรื่องตำบักหุ่งของเฮาเองนะคะตำลาวแบบเผ็ดเผ็ดตายบ่เอาเรื่องของเฮา อันนี้ก็ตำ อันนั้นอีหยังอันนั้นยำอัน
ไปเลย
ไส้ตันป่วยมากินข้าวยำไส้ตันส้มตำส้มตำแล้วก็สิมีกับข้าวมาอีกอยู่เฮาสั่งไปบ่กี่อย่างหรอกค่ะ
มาหน่อยมาเลยเฮ้ย เฮ้ยช่างกันนะขึ้นท้าย
นี่เลยนะคะทุกคน
ถอดมัน
แม่
ขึ้นท้ายถอดมันคือมันนั่ง
อัน พาผู้เฒ่าผู้แก่มาแบบว่า รับบรรยากาศแบบว่ามาเที่ยวมาเลาะเล่นนะคะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิได้แบบว่า ขายของต่อขายที่แก่งที่ครัวยิมเอมต่อวันนี้เราก็เลยพาคนเฒ่าคนแก่มาหาเลาะเฮ็ดบุญค่ะเฮ็ดบุญแล้วก็มาเลาะ กินข้าวกินน้ำมาพัทยาหน่อยค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยมาพัทยาหน่อยจ้าเทื่อ
หิมว้า
เพิ่นก็เลยพาเพิ่นมาเหมือนได้พาเพิ่นมากินข้าว
คือเบิ่งนึกมันเดืองยับมากกว่า
ตอนมายายไหมเล็ก
อย่างเบี้ยงบาง
เนี่ยค่ะ
เอาโคกมาเห็นไหมเดี๋ยวกินโคกเลย
เอิ้นเด็กแก้วเจ้าเอาน้ำเปล่าเจ้ามาซะก่อน
บ่เข้ามาเดี๋ยวเกี่ยวกระเป๋า
แกแก้วน้ำเปล่าเจ้านั่นล่ะนะอันต้นเทให้ นี่ค่ะทุกคน
น้ำข่อยอยู่บ่ นี่
ฮะ
น้องเจ้านี่ นี่เอ็มเอาไปให้ตัว
นี่เลยนะคะ อันนี้พักกินกับอันยำหรือเปล่าบ่แน่ใจเนาะ
ไปบ้าน เอาเอ็มไปกิน ตัวเรือไปกินน้ำเต็มแก้วเมื่อสุกครั้ง
อันนี้ คุณยายจอย พาคุณยายจอยมาเปิดหูเปิดตาพาคุณยายสัง
ก็จะไม่ได้สอนมาก
หน้าเหี่ยวหน้าอึงลุงต้น ครัวอิ่มเอม อันนี้ลุงอ้วนอะไรก็ถ่าย นี่เลยค่ะกับเขาเฮา
เปลี่ยนส่องไม่แล้ว
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเฮากินข้าวกันเด้อรอกับข้าวมาครบก่อน แล้วเฮาก็สิกินข้าวค่อยๆกินไป ขอกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเฮาจัง ย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศอีกจักหน่อยเนาะอ่ะค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน แซ่บๆนำกันจ้า กับข้าวมาเพิ่มแล้วนะคะทุกคน ก็คืออีหยังนี่แกงส้มปลานิล
ระวังเดินนี่ระวังเดินนี่นะ ระวังเดินนี่เด้อ
นี่ครับกินก่อนแล้วบ่ทันเพื่อนนะฮะ
มันอยู่ในอันนี้เด้นะเฮียมันอยู่ในอันนี้มันบ่ได้อยู่ในอันโต๊ะกับข้าว
เอาเสมอนะ ระวังเด้อ มันก็มีทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าต้องบ่ให้พลาด
แล้วก็มีไก่ มีไก่ย่างและไก่ย่างหายไปเบิดแหละ เนี่ยค่ะไก่ย่างแล้วก็มีอันนี้หอยนางรมยำหอยนางรม นึกว่ายำเป็นจานมา มันจะมาเป็นตัวตัว
กูก็เข้าใจบางส่วนละ
อือฮึ บัดนี้ก็เหลือแต่ข้าวเหนียวค่ะกับข้าวมาครบเบิดแล้วเหลือแต่ข้าวเหนียว โอเคค่ะทุกคนบัดนี้เฮาก็สิลงมือ
ลงได้ลงเติมไง
มันบ่เหลือจนหมด
ลง
จนไกลหมดอ่ะ
เฮาก็สิลงมือในการกินเลยได้บัดนี้โซยค่ะโซย โอเคค่ะเบิ่งในลุงอ้วนอะไรก็ถ่ายลงมือโซยแล้วค่ะเนี่ย หอยนางรมยั่วๆเลยเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้วนก่อนลุงอ้วนตัวใหญ่กว่าหมู่เลยเด้เนี่ยเบิ่งลุงอ้วนสิเป็นลักษณะไอ้รสชาติยังไงรอดูก่อนเนี่ยค่ะลุงอ้วนกำลังจะโซยแล้วนะคะทุกคน
ก็ปรุงมาเรียบร้อย
บ่
ขอคำหนึ่งแบบว่า เบิ่งในถ้วยในบ่วงก็ได้
อยากอายเพื่อน
อยากอายเพิ่นว่าสนุอ้วนบอกว่ายันอยากอายคำใหญ่คำปม โอเคค่ะทุกคน
เขามันไกลลำบาก
<laughs> ลุงอ้วนอยากอาย โอเคค่ะเดี๋ยวสวยกันเด้อสวยกันเด้อ ทุกคนค่ะตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเด้อ เฮากะกินข้าวแล้วแล้วเฮากะสิเมื่อตัวบัดเทื่อนี่ ไปละค่ะอิ่มละ เฮากะสิกลับกัน <laughs> เราก็มากินข้าว อยู่ พัทยาน้อย เฮาก็พากันมากินข้าวอยู่พัทยาน้อยค่ะหลังจากที่เฮาไป หาเฮ็ดบุญกันเนาะเราก็ไปทำบุญทำอะไร กันเสร็จแล้วเราเฮาก็มากินข้าว ก่อนเมื่อบัดนี้ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ5 โมงกว่าแหละ5 โมงกว่ากว่าสิฮอดเรือนก็พู้นแหล้ว ทุ่มกว่า เพื่อสิฮอดเรือนก็ทุ่มกว่าค่ะค่ำมืดพอดีแหละกินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยเลย เมื่อฮอดเรือนอาบน้ำนอนจ้า <laughs> พายายจ่อยมาเที่ยวมาเปิดหูเปิดตาเพิ่นแฮ่งก็เว้าให้เฮาอยู่เดะว่าเฮ้ย อันซูน่ะบ่เคยพากูไปเปิดหูเปิดตาเพิ่นว่ายายจ่อยเพิ่นว่าเด้ทุกคน มื้อนี้เฮาก็เลยพาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตาซะ ให้มันแล้ว ซั้นเลาจ่มสองมื้อซ้อนแหละเมื่อวานนี้ไปมุกค่ะเมื่อวานไปทำบุญที่มุกแล้วก็พาไปเดิน หาซื้อของอะบ่ได้หยัง ไปมุกไปเฮ็ดบุญค่ะ ไปวัดนั่นวัดนี่เนาะหลายหม้อง มื้อนี้ก็มาหลายหม้องแรงเดะ วัดแรกเลยก็อยู่แถวเขมราฐ แต่ว่าเราแวะเราไม่ได้ถ่ายอะไรเลย มาจุดที่สองเฮาก็ไปสามพันโบกเฮาก็บ่ได้ถ่ายเฮาก็ลืมถ่าย จุดที่สาม ช่องเม็กค่ะ จุดที่สี่วัดอิหยังก่อนฮึต้น วัดอิหยังก่อนฮึ อะไรนะพร้าวอะไรสักอย่างนะ วัดภูพร้าวค่ะ จุดที่สี่เฮาก็ไปวัดภูพร้าวกัน จุดที่ห้าก็ซ่องตะอู ซ่องตะอู เออ หั้นแหละ ไปห้าหม่อง แล้วก็สุดท้ายหม่องนี้หม่องที่หก ในวันเดียวนะ หม่องที่หกนี่ก็สิเป็นพัทยาน้อย เฮามากินข้าว กินข้าวอิ่มแล้วเราก็จะกลับกันเลย น้องแอมไม่ได้มาด้วยนะคะ น้องแอมเพิ่นติดเรียนแหมค่ะ น้องติดเรียน น้องก็เลยบ่ได้มานำนะคะ และอีกอย่างหนึ่งมื้ออื่นนะสิได้พานางไปโรงเรียนสอนขับรถ <laughs> ไปสอนขับรถค่ะ สอนขับรถเสร็จแล้วเราก็จะได้ทำใบขับขี่กันเนาะ โอเคค่ะ ทุกคน บัดนี้เฮาก็สิกลับแล้วเด้อ เฮาจะเดินทางกลับแล้ว จั่งใดกะคันผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะ กะอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่เล็กด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อติดตามนะคะ ทุกๆคลิปของแม่เล็ก เข้าไปเบิ่งกันได้เด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้จักเป็นอีหยัง ลงคลิปไปคนมาเบิ่งน้อยหน่อย บ่พอฮอดพันแหม เอ้า <laughs> โอเคค่ะ เบิ่งทุกคนเขาก็ไปถ่ากันอยู่รถเบิดละค่ะพุ้นนะ ขึ้นรถถ่าแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่เฮา ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาขึ้นรถถ่าแล้ว คือเตรียมตัวกลับแล้วนะคะ ยายจ่อยคิดถึงหลานแล้ว ยายจ่อยอยากเมือ ยายจ่อยอยากเมือแฮง ยายจ่อยคิดถึงหลานแหละค่ะ โอเคค่ะ สันเฮากลับไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย